คืนเงินสมทบประกันสังคม 900 บาท 55 จังหวัด ลดเงินสมทบ 55 จังหวัด 3% สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมผ่านทางช่อง YouTube เรื่องนี้เป็นอย่างไร การคืนเงินสมทบประกันสังคมให้กับผู้ประกันตน 3 เดือนเท่ากับ 900 บาท ขอขยายความเพิ่มเติมแบบนี้ แน่นอนครับก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมได้มีการสื่อสารเรื่องของการลดเงินสมทบให้กับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วม 41 จังหวัดนะฮะลดเงินสมทบจาก 5% เหลือ 3% จาก 750 บาทสูงสุดเหลือ 450 บาท และนะครับมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดก่อนที่จะนะครับปิดนะครับปี 2567 หยุดยาว ที่ประชุมครม.อนุมัติให้มีการลดเงินสมทบอย่างชัดเจนครม.อนุมัติลดเงินสมทบให้กับ 55 จังหวัดที่โดนน้ำท่วมนะครับ 55 จังหวัดให้มีการลดเงินสมทบ 5% สูงสุดเก็บเงินเข้ากองทุนประกันสังคม 750 บาทสำหรับมาตรา 33 ลดเหลือ 3% จาก 750 บาท ลดเหลือ 450 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนมีนาคม 2568 ที่ใกล้จะถึงนี้ 6 เดือนด้วยกัน นั่นหมายความว่านะครับก่อนหน้าที่จะมีการอนุมัติจากครม.มีการเก็บเงินสมทบนะครับ750 บาทเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม หลายบริษัทหลายองค์กรได้ส่งเงินสมทบ 750 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีฐานเงินเดือนเกิน 15,000 บาท และมีการอนุมัติประกาศย้อนหลังก็คือครม.อนุมัติเดือนตุลาคมโทษทีครม.อนุมัติเดือนธันวาคม 2567 นั่นก็หมายความว่า ผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับเงินสมทบคืน 3 เดือน เดือนละ 300 บาท 3 เดือนก็จะเท่ากับ 900 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 33 ฝ่ายบุคคลหลายคนทราบเรื่องนี้ก็ได้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอเงินให้กับผู้ประกันตนในบริษัทของตนเองคืน 900 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ลดลงนะครับ มาตรา 39 ก็จะได้รับเงินคืนเช่นกันนะครับ เป็นที่มาที่ไปของการคืนเงินประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 900 บาทนั่นเอง และเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม 2568 อีก 3 เดือน 55 จังหวัด ลดเงินสมทบนะครับ เหลือ 3% 750 บาท เหลือ 450 บาท 55 จังหวัด ฝ่ายบุคคลจะต้องปรับนะครับ สูตร 5% เหลือ 3% นะครับ เพื่อนำส่งแค่ 3% สูงสุด 450 บาท จาก 750 บาท ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2568 เดือนสุดท้าย และหลังจากเดือนมีนาคม 2568 กลับเข้ามาเก็บเงินสมทบอยู่ที่ 5% เช่นเดิม 55 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายแน่นอน และจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งจังหวัดเหล่านี้มีการลดเงินสมทบเหลือ 3% 55 จังหวัด ลองไปค้นหาดูว่า 55 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง เลยเป็นที่มาที่ไปของการคืนเงินสมทบ 900 บาทให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีฐานเงินเดือนเกิน 15,000 บาท หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และชัดเจน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ